เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ วันนี้มา กันแบบแปลกๆนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะพากันไปวิ่งออกกำลังกายกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นภาพชัดไหม นี่ตอนนี้ก็เป็นเวลา 17:11 นะเรานัดกับพี่เขาไว้ที่ สวนสาธารณะในจังหวัดหนองคายนะครับ ว่าจะไปวิ่งกัน เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กันครับว่า ผมใช้คู่ไหนในการวิ่งนะครับ นี้เราก็จะใช้คู่นี้ ไปวิ่งกันนี่ครับ อุปกรณ์วิ่งที่ผมจะใช้วันนี้ก็ จะมี รองเท้านะจ๊ะ คู่นี้แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นถุงใส่ โทรศัพท์ ใส่กุญแจนะครับ นี่แล้วก็ จะใส่หูฟังนะแต่ว่าวิ่งกับพวก พี่เขาเนี่ยส่วนใหญ่หูฟังผม ไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะว่า เน้นคุยกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้าวิ่งคนเดียวก็จะได้ใช้อยู่นะครับแต่ว่าหลังๆก็ เริ่มไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่าชินกับการไม่ใส่นะครับถ้าใส่มันรู้สึกเกะกะไปนิดนึงนะครับ นี่ก็จะมีประมาณนี้มีรองเท้าวิ่ง แล้วก็เจ้าสองตัวนี้ก็ต้องเฝ้าบ้านนะจ๊ะวันนี้เราจะไปวิ่ง Tempo กันนะครับ Tempo คืออะไร Tempo ก็คือการ ไม่รู้ <laughs> รู้แต่ว่ามันจะวิ่งเร็วกว่า ปกตินะครับแล้วก็ระยะจะสั้นกว่าระยะ ที่วิ่งปกตินะครับก็ไปดูกันว่า จะเป็นยังไงนะครับการซ้อมไปกันเลย ตอนนี้เป็นเวลา 18:11 นะครับ <laughs> นี่คือ EP แรกของช่องเรานะ <laughs> จะเปลี่ยนจาก biker เป็น runner นะ โอ้ย นี่ครับการวิ่ง warm
วิ่งอะไรวันนี้
3 โล ฟังดูเวอร์ครับแค่ warm ไม่เฉยก็3 โลนะครับ <laughs> แล้ว พี่เจมส์พาลากครับ
แต่จริงมันคาดหน้าอกได้นะคาด
โอ้ย
A few moments later.
ก็จบลงไปแล้วในการ warm นะครับ14 นาทีกับอีก2 โลกว่า นี่ warm <laughs> สุดยอด warm
เฉลี่ย6
pace 6:12เฉลี่ยใช่ไหมพี่
เดี๋ยวเราตอนนี้
เอาพี่เอกมาแล้วเหรอ
มาแล้วครับ
ใช่ป่ะ
ซึ่งกับ
ไปวอร์มนะ
จากหนึ่ง
เน็ก2ครั้งแรกที่ใส่เน็ก2วิ่งจริงๆจัง2โล รู้สึกเป็นไง
ไปพี่เหรอ พี่เฉยๆนะพี่ใส่เน็กหนึ่ง เพจวอร์มเพจวอร์ม
เพจบอมไหมครับ เพจบอมแต่ว่าโอ้ ได้ที่อยู่ครับได้เรื่องครับ บันทึกก่อน ปกติพี่วิ่งเท่าไหร่พี่เพจปกติ
วิ่งแบบไหน
สักมินิ
วิ่งแข่งหรือวิ่งซ้อม
วิ่งแข่งครับพี่
ประมาณเพส 4.0
โห
4.06 ประมาณนี้
ก็จบแบบเกือบซับ40เลยพี่
ใช่ 41 นาที 1 วิ
จาก5 ครึ่งไม่ไหวเนี่ยมาวันเนี้ย ซับ40เนี่ยนานไหมพี่กี่ปีครับ
หมายถึงน็อตเหรอ
ไม่หมายถึงพี่ครับ จากที่พี่แบบวิ่งตาม กลุ่มผู้หญิงไม่ไหวแล้วมาวันเนี้ยวิ่งแบบเพจเนี่ย
2 ปีครับ
2 ปี
จริงๆจังๆก็ประมาณปีนึง จริงจังเลยแบบ
จริง
ตั้งใจประมาณปีนึง แต่ก็มาวิ่งด้วยแล้วก็เหมือนได้แรงบันดาลใจ เหมือนมีเพื่อนวิ่ง
ครับ
ก็ประมาณรวมๆ2 ปี
รอพี่เจมส์เข้าห้องน้ำนะครับเราจะไป Tempo กัน10 โล ครั้งที่แล้วเนี่ยพี่เขาแบบสบายๆแล้วเพจ551นะพี่นะ อาทิตย์แล้ว51 51 56 โล ผมนี่
5.1
ไม่รู้จะนอนหรือจะนั่งหรือจะอ้วกก่อนดีนะ
น็อตยังไม่ค่อยได้มาซ้อมกับกลุ่มเฉยๆ ถ้าน็อตซ้อมกับกลุ่มบ่อยๆนี่สบาย
อันนี้เป็นการซ้อม Tempo ครั้งที่2ในชีวิตของผมเลย
บันทึกไว้อย่างเงี้ยดี ตอนหลังมาดูจะว่าเออจริงด้วยอะไรเงี้ยแป๊บเดียวเอง
อันนี้นะวันนี้วันที่เท่าไหร่พี่20
27 27ปะ
วันนี้วันที่26นะครับ
26เอาพี่มา
สวัสดีครับ
260มั้งครับ
ต่อไปนี้เราจะเป็นการ
Tempo
Tempo ครับพี่เจมส์จะพาผมจวด
มีจวดหลอก มัน5:30
และแล้ว
ค่อยๆไปค่อยๆไป
เราจะมาดูว่าตอนจบเป็นไงนะครับ ไป Tempo กัน
เป็นเรื่องเราเปลี่ยนทางว่า
6 hours later.
เราไปซ่อมคู่ดาวกัน
หลังจาก Tempo 10 โล
จากช่องไบเกอร์จะเป็นช่อง runner มัน
มาดูเวลาครับ ตั้งไว้ที่52 นาที แต่ว่าได้มา50 นาทีนะครับ ขาดไป2 นาทีนะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพี่
ไป
โอ้ยเกือบตาย10 โลแช่ครับ สิเรานัดกัน5 โลพักไหมพี่ นัดกันเฮ้ย5 โลพัก5 โลพัก
อากาศมันดีอยู่นะ
นี่อยู่ตรงไหนเนี่ย
ดีที่ไม่ตาย
โอ้สุดจัดประหลัดบอก Tempo ที่2ครับของชีวิต
ได้นะ
ทำไมครั้งแรกมันรู้สึกเหนื่อยพี่
ได้แค่3
ครั้งแรกที่อาทิตย์ที่แล้วพี่เหนื่อยเหนื่อย
ก็ไม่ชินไงไม่ได้ออกแบบนี้เฉย
อ๋อ
คือเหมือนกับว่าร่างกายเราไม่สามารถทนกรดแลคติกแล้วก็ระบบหายใจเรายังไม่แข็งแรงพอที่จะแช่
ครับ
heart rate สูงเท่านั้นมาก่อนเฉยๆแต่ว่ากล้ามเนื้อน็อตน่าจะพร้อมหมดแล้ว
ครับ ครับ หรือว่าอาทิตย์ที่แล้วที่มันเหนื่อยเพราะว่าเราวิ่ง5 กว่าๆมาแล้วลงมา4ปลายเลยมันเลยเหนื่อย
ไม่วันนี้ก็วิ่ง4ไป4ปลายๆคุม5 50แล้วก็4 5
แสดงว่าวิ่งหนักกว่าอาทิตย์ที่แล้วอีก
ใช่
โหอาทิตย์ที่แล้วนี่6 โลดิตายเลย515เนาะพี่เนาะ
อาทิตย์ที่แล้วมันเฉลี่ย5 1 5 1 5ไหม
ครับ
แต่อันนี้มันเฉลี่ยมัน5ถ้วน
5 ถ้วน
นี้
ของจิม
ผมว่าน็อตแบ่งซ้อมอาทิตย์ละ2เลยความหมายคือตัวที่เข้มข้นอ่ะ
ครับ
วันหนึ่งก็ให้แช่ heart rate ประมาณ160 45 นาทีขึ้นไป
ครับ
แล้วอีกวันหนึ่งก็ซ้อมแบบนี้เลย ก็ได้แล้วสักพักค่อยลงคอร์ด
โอ้โห
เพราะว่ากล้ามเนื้อความแข็งแรงน็อตน่าจะมีแล้วแหละ
แข็งแรงกว่าเราเยอะ
ไม่ต้องลงคอร์ดมากตอนเนี้ยคือเหมือนกับว่าพื้นฐาน
แข็ง แม่น
VO2 max อ่ะแค่นั้นเองที่ยังต้องฝึก ถ้าจะให้ตรงจุดอ่ะ เพราะว่าลงคอร์ดมันเหมือนจะเน้นทุกอย่างไง
ครับ
ใช่
แล้วก็หนักไปกล้ามเนื้อแต่ตอนนี้น็อตจะยังแค่เหมือนหายใจไม่ทัน
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ก็บอกได้บอกตลอดว่าหายใจลึกๆยาวๆลึกๆหายใจลึก
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ฝึกการหายใจฝึก ความทนต่อความเหนื่อยล้า
ๆอย่างรอบขาเราไม่เหมือนกันด้วยการหายใจมันก็ไม่เหมือนกัน
แต่ผมว่าพอเพจ5รอบขาน็อตก็จะเป็นธรรมชาติของน็อตแล้วแหละ
ครับ
ใช่ใช่
แต่ถ้าช้ากว่านั้นน่ะมันจะไม่ธรรมชาติ
มันจะล้า
อ๋อ
เพราะฉะนั้น ถ้าให้แนะนำก็ไม่ควรจะไปฝึกช้ามาก ยกเว้นว่าเอาไว้แบบผ่อนคลาย
ไป